สวัสดีครับ ผมนายคเชนชมสา106
สวัสดีครับ ผมนาย Ratthaphoom Singthong
กำหนด Input Output Input F3 แทน x1 S1 แทน x2 S2 แทน x3 S3 แทน x4 Output K1 แทน y1 H1 แทน y2 K2 แทน y3 H2 แทน y4 กด x4 เพื่อให้ y1 ทำงาน กด x2 เพื่อให้ y1 หยุดทำงาน กด x3 เพื่อให้ y3 ทำงาน y1 จะไม่ทำงาน กด x2 เพื่อหยุดการทำงาน ขอบคุณครับ